สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพังอันดาพายนพเก้านะคะ วันนี้อันดาก็เลิกงานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องอันดา
มามา
ไปหา
มา
น้องบุญรอดนะคะ ตอนนี้กำลังกินน้ำ ล้างตัวนะคะ กลับมาจากทำงาน
หมุนนะฮะ
พี่ควานก็ได้ล้างตัว
หมุนหมุน
กินน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ
อาบน้ำเย็นครับอาบน้ำเย็น
อาบน้ำตอนเย็นอันดาค่อนข้างจะสะอาดหน่อยนะคะ น้องอันดา
เฮ้ย
เดี๋ยวจะพาไปหาน้องบุญรอดนะคะ อันดาสวัสดีสวยก่อน
ดีค่ะสวยแล้ว
ค่ะก่อน
ทางได้หน่อยมานี่มา มา เก็บเอาอาหารก่อน
เดี๋ยวจะพาไปหาน้องบุญรอดกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็กำลัง
เย็น
พ่อควานบ้านบุญรอดอยู่ไกลไหม
ไกลครับเนี่ยถึงแล้ว
อยู่บ้านใกล้กันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดิน
มาจะปิดเพลง
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ถึงบ้านเด็กชายบุญรอดแล้วนะคะ ตอนนี้คุณตาก็กำลังขนดินนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเด็กชายบุญรอดแล้วค่ะ โอ้โห เด็กชายบุญรอดวันนี้ก็มีลูกบอลด้วยนะคะ มีลูกบอล นี่นะคะ โอ้โห ถึงแล้วนะคะ แม่น้องไม้ กับน้องบุญรอด
ดาวที่ข้าสวยเร็ว ข้าสวยสวยหน่อย
อ๋อ คุณแม่น้องไม้ก็จะเอ็นดูน้อง อันดานะคะ
ตัว รอด นี่มานี่ใครมาหานี่
บุญรอดมารับแขกแล้วบุญรอด
นี่ใครมาหานี่
สาวมาหาอุ้ยอุ้ย
ตัว
<laughs> น้องบุญรอดกลัวนะคะโอ้ตอนท้องแม่น้องไม้ก็จะชอบน้องอันดานะคะ
ติดอันดา
ติดอันดาชอบเห็นน้องอันดาไม่ได้นะคะแม่น้องไม้ จะเอ็นดูน้องอันดามากค่ะ เอาบอลมาให้พี่อันดาเล่นด้วย อันนี้นะคะ
เสียวคนเพื่อนนะลูก มาต่อยก็ยุ่งต่อยยุ่งต่อยยุ่ง
โอ้ รักกันชอบกัน โอ้ โอ้โห โอ้เสียงอันดาของเราโอ้โห
โอ้ไม่นะ
รักน้องบุญรอดนะคะ
โอ้ย
โอ้
ข้างจะติดกันเข้า
ดีใจนะคะ
บุญรอดมีคนมาหาเนี่ย
รักน้องบุญรอด
มา
โอ้โห
นี่
มีการเอาสับปะรดให้แม่ไม้กินด้วยนะคะ
ดู เอาลองรับก่อนดิ ลองรับทำไงเนี่ย
น้องอันดารักนะคะ
ลองรับก่อนดิ
รักน้องบุญรอด
โอ้
ครั้งแรกครับที่ได้เจอกันเลย
ครั้งแรกนะคะที่ได้เจอกัน
อันดาก็จะตื่นเต้นหน่อย
ดมดูดิดมดิกลัวกันไหม ดูไอ้ เอาอยากรู้แล้วอยากรู้แล้ว
อ่ะ อ่ะ
ไม่คนเที่ยงแล้วเราเนี่ย
ให้กันเตี้ยง
โอ้โหโอ้โห
เที่ยงให้คนเที่ยงแล้วเรา
เมียให้กันเจี้ยง รอดอันดา
บุญรอดจะตวงแล้วบุญรอด
อันดา อันดาก็กลัวนะคะกลัวน้องบุญรอดนะคะ
จะตวงแล้วบุญรอด
ครั้งแรกที่เจอกันจะตื่นหน่อย มานี่มา
อันดากลัวแล้วนะคะ
มานี่เร็ว นู่นบุญรอดอยู่นู่น นี่
โอ้โห
ไม่ได้ว่าจากนี่ตวง เนี่ยตัวโอ้ยใช่ไหม นี่ยังไหม
สวยอะเสียงดังแล้ว
อันดาก็จะรักแม่ไม้นะคะ
เคยอยู่ด้วยกัน
ก็คอยติดกัน
โอ้
เคยอยู่ด้วยกัน
เคยอยู่ด้วยกันติดกัน
อันดาร้องไม่ไม้ก็จะวิ่งหาอันดา
ตอนท้องแม่ไม้ก็รักน้องอันดานะคะ
ทักทายกันแล้ว
คิดว่าอันดาเป็นลูก
หัวน้องเนี่ย เยอะ
เออ
เออไหนดิ ทำไมไม่ย่ามมันโนดิ
มาเติม อันดากลัวบุญรอดนะคะ
ครั้งแรกที่เจอกันครับ
ตัวอะไรวะตัวเล็กเนี่ย เอา
โอ้อันดากลัวนะคะอันดากลัว
ไหนวางเลยไหนวางเลย เอามา
อืม
เดี๋ยวทางรถยกให้อะไรนะ เดี๋ยวพานะไปหาพี่นพเก้าก่อน
ตอนนี้ก็อันดากลัวน้องบุญรอดนะคะ กลัวเด็กแล้วนะอันดา โอ้โหน้องบุญรอดก็กินนมแล้วนะคะ อันดาอยากกินด้วยเหรออันดา
ไม่เป็นไรเนี่ยมันเนี่ยใช่นี่
เออเออเออ
เฮ้ยจะลากอยู่เด้อกี้เลยจัว
<laughs>
มาปะไปแล้วไปหาพี่นพเก้าก่อน
ไปหาพี่นพเก้าก่อนนะคะ
ไปบุญรอดนู่น
อันดาไปแล้วนะคะ มาดูว่าน้องบุญรอดให้ลูกบอลนะคะอันดาจะเป็นยังไงนะคะ อันดาจะกลัวหรือไม่
เก็บไปเก็บไปเก็บ
มาเก็บมา
เตะ
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ครับ
ตอนนี้อันดาก็ถึงที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะรักกันกับน้องมะขามนะคะ
หอมแก้มหน่อย ขอจะขอ
เพิ่งกลับมาจากสุรินทร์อ่ะหอมหอมหอมจุ๊บก่อน
สูงบนสูงหอมหน่อย
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
หอมจุ๊บจุ๊บ
บนสูงหอมหน่อย หอมหน่อย งานอย่างนี้สิ
ถึงงานอยู่วิธีวะ
บนสูงกอดหอมหน่อย
อ่ะรักกันก่อนรักกันก่อน
รักกันรักกันมากอดนะกอดกอดสวยๆหน่อยกอด
ก็จะรักกันนะคะ
กอดแล้วกอดกอด
ดูพี่โอ๊ตนะครับเนี่ย น้องโอ๊ต
อันนี้ปิดเทอมเพิ่งมา
ปิดเทอมเพิ่งมาจากสุรินทร์นะคะน้องมะขามของเรา
นี่แล้วนี่แล้ว
มากอดกัน
กอดก่อนนะ มาถอยแล้วถอย
อ่ะกอดสวยๆก่อนกอด
มายืนข้างๆพ่อกอดสวยๆหน่อย
ไม่ใช่ตบมือก่อน ตบมือแล้วตบมือพี่งานหน่อย
ตอนนี้ก็จะรักกันนะคะ
สูงหอมแก้มหน่อย
ตบมือพี่งาน
หอมแก้มหอมแก้มนี่หอมแก้ม หอมแก้มนะหอม
จุ๊บจุ๊บ
สูงบนสูงหอมแก้มหน่อยจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บหอมแก้มหน่อย
มือพี่งานหน่อยไม่ใช่มาตบมือก่อน
พี่งารักใคร
ไปรักกันดาบอก
ไม่รักอันดาบอก รักพี่ก้าวด้วย
สูง
นี่ช้างน้องโอ๊ตนะเนี่ย
สูงหมดแล้ว
อ่ะพาน้องอันดาไปหาแม่คำแสนสิจะเป็นยังไง ตอนนี้จะไปหาแม่คำแสนนะคะ
น้องโอ๊ตสวยกว่าช้างโอ๊ตมีงาด้วย
แม่แท้ๆของเขาเลยนะคะ แม่กับลูกนะคะ
หน้าตาคล้ายๆกัน ไอ้กล้าเลยแม่ สูงมันสูง หอมแก้มแม่หน่อยเร็ว
สวยเหมือนแม่นะคะ น้องอันดานี่ก็จะสวยเหมือนแม่นะคะ คุณแม่ยังสวยนะคะ คุณแม่ลูกสาม
เนี่ยส่งมาเรื่องล่าสุดมาจำ
เดี๋ยวเราก็จะเอาหญ้าให้ คุณแม่คำแสนก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เอาให้ โอ้โห ดูหน้าก็จะตื่นนะคะ
เดี๋ยวละไม่ไอ้ไม่ เห็นเราเคยกิน กินสิบโมง
แม่คำแสนก็ไม่แบ่งอันดานะคะ
เอาให้ลูกกินด้วยว่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โหแม่คำแสนก็ไม่ให้น้องอันดากินนะคะ
ถอยนะถอย
ก็จะหวงกินนะคะ
ถอยมา อันดาไม่ได้กินเลย
โอ้โอ้โอ้
แม่ไม่ให้กินงอนแล้วครับงอนแล้ว
งอนแล้วนะคะคุณแม่ไม่ให้กินนะคะ
แม่ไม่ให้กินด้วยงอนแล้วครับถอยมา
โกรธโกรธใครโกรธ คุณแม่ไม่ให้กินนะคะ
อยากเกมโยกอยากเกมโยก ทำเซ็นหนึ่งในก่อนบาท
สวัสดีสวย ขอเสียงก่อน สวย สวย เฮ้ย ห่วงกินนะคะไม่สวัสดีนะคะ
ให้ลูกกินเลย อันดามากินเลยกินนี่เลย ได้ที่เลย
ปานดาไปอยู่ที่หนูเลย ไปอยู่ที่นอนหนูเลย คุณแม่คำแสนก็ไม่ให้ลูกนะคะไม่ให้ลูกกินห่วงกินนะคะ ตอนนี้ก็จะไปหาพี่ชายนะคะ พี่นพเก้า
มันก็จะอยู่กับพี่ชายนานเลยครับตัวนี้จะกินกันดี
อัน ดาก็จะสวยหน่อยนะคะ อาบน้ำเช้าอาบน้ำเย็นเลยนะคะ สาวไม่รู้จักหนาว
สีจะต่างกับเพื่อนเลย
สีก็จะสวยกว่าเพื่อนเลยนะคะ
โอ้ยมามามา
รักสวยรักงามค่ะ โอ้โห พี่ก้าวสายหื่น
เดี๋ยวเก้าอยู่
พี่ก้าวจะแบ่งน้องไหมพี่ก้าว
ดามา โอ้ยมามา โอ้ยมาเร็วมา มาดามา
เฮ้ยอย่าเดือดlagi
เอ๊ะ ดามานี่มา โอ้ยโอ้ย
ตัวเก่า ไม่เก้า พี่ชายก็จะกินอย่างเดียวครับผม
ไม่สนใจน้องนะคะ
ช่วงวัยเจริญเติบโต
น้องก็ไม่กินด้วยครับน้องกินแฟงได้ทั้งวัน
น้องก็ไม่กิน ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นที่ได้ไปหา น้องบุญรอด กับแม่ไม้
โอ้ยมามามา อันดา
เนี่ยช่วยบัวอ่ะ
ถอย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 
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถอยมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ถอยมา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มาถอยมามามา